ข้างล่างข้างล่างข้างข้างล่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 างว่าไม่แค่ บัดบิวบัดบิว มาแล้วมาแล้ว ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม ตอนนี้พวกเราอยู่ในเกม Home Sweet Home เย้ วันนี้เราจะมาเล่นรีวิวสีนิพาผจญภัย ซึ่งขอบอกตอนนี้ก่อนเลยนะว่าเรานั้นไม่ได้ลงคลิปมาสามปีแล้ว ไอ้ที่ไม่ได้ลงสามปีเนื่องจากว่าตอนนั้นเรา เรานั้นค่อนข้างจะท้อมาก เพราะว่า คอมเราแบบไม่ค่อยแบบไม่ได้แรงแล้วก็คนดูน้อยเหมือนกัน แล้วก็ด้วยฝีมือตอนนั้นที่แบบว่าโคตรกากกากแบบไหนแล้วคือแบบ ภาพแตกอะไรไม่รู้ ก็เราก็เลยแบบปล่อยให้มันล้างไปแล้ว สามปีต่อมาเราก็ได้มีคอมใหม่บอกว่าลื่นมาก ก็เราจะพยายามพัฒนาคลิปขึ้น พัฒนาช่องนะครับผม แล้วตอนนี้เราก็เราจะมาเล่นนิพาสีผจญภัยเรามาดูกันนะครับผมว่าเกมนั้นจะเป็นยังไงไปดูกัน และตอนนี้เราอยู่ในด่านป่ากงการ แล้วเกมนี้นะครับผมเราจะมีแค่สามพิธีเดียวกัน และแต่ละพิธีนั้นเราจะต้องหากล่องทองแล้วในกล่องทองนั้นจะมีตะปูสังฆวานอนกับธูปนะครับผม และเราก็มาสวดนะครับผมเมื่อสามพิธีสวดเสร็จปุ๊บแล้วก็จะมีแท่นประตูนะครับผมเพื่อจะได้หนีออกไปหรือเราจะสู้ก็ได้นะครับผม แล้วเกมนี้ก็เป็นเบลนะครับผม แล้วตอนนี้เบลกำลังไล่เพื่อนนะครับผม เรานั้นก็ทำหน้าที่สวดไปนะครับผม เราก็จุดพิธีไปนะครับผม ผมขอบอกก่อนนะครับผม skill ของนิพานะครับผมก็สามารถเมื่อเรากด R เราสามารถเห็นผีได้ในเวลาสามวิ แต่ในเวลาเดียวกันผีก็จะเห็นเราเมื่อเราใช้ skill จนหมดนะครับผม อ่าส่วนจุดธูปนะครับผม ต่อไปเราก็จะหาตะปูนะครับผม แล้วตรงข้างหน้าก็มีกล่องทองนะครับผม เราก็หากล่องทองไป อ่าถ้าเราได้ธูปก็เราก็เปลี่ยนพิธีจุดนะครับผม ไปครับไป แล้วตอนนี้เราก็หาธูปหาตะปูแล้วครับผม ต่อไปเราก็สวดต่อไปนะครับผม เหมือนตอนนี้ว่าเพื่อนเรานั้นได้ กลายเป็นวิญญาณแล้วครับผม แล้วก็จะบอกว่ามี perk แนะนำด้วยนะครับสำหรับมือใหม่ perk ก็คือ perk เสียวสันหลัง เมื่อเรา สวดพิธีหรือกำลังค้นกล่องนั้น เราสามารถเห็นมองข้างหลังได้นะครับผม แต่ถ้าเราไม่ได้ใส่เราก็ไม่สามารถหันได้นะครับผม เป็น perk ที่ดีมากเลยนะครับผม สามารถซื้อได้นะครับผม เพียงแค่ราคา สองพัน พดด้วงนะครับ และตอนนี้เราก็เสร็จไปแล้วหนึ่งพิธีนะครับผม ปักไป ต่อไปนะครับผมเราก็สำรวจแล้วก็หากล่องด้วยนะครับผมระหว่างไป ตรงนี้มีกล่องไหมหาแล้วไม่มี ตอนนี้เพื่อนกำลังไล่ไล่อยู่นะครับผมปาไปเลยเอาไปปาปาอื้อเอา เออปาแล้วไม่โดน <laughs> หนีไปแล้วผมเอาเพื่อนลากตามมาครับผม เพื่อนโดนตีละไปไปไป ผีนั่นนะครับผมไม่มาใช่ไหมโอเคเราไปเอาติดติด ไปเรา เฮ้ยผีกำลังไล่เราก็หากล่องไปครับ อ่าเหมือนว่าผมจะเจอนิพาเพื่อนอีกคนนะครับผม แล้วก็เจอกล่องทองเหมือนกันนะครับผมหาด้วยครับ ตรงนั้นเหมือนว่าจะมีเพื่อนวิ่งไล่นะครับแล้วก็ตายแล้วนะครับผม ส่วนนิพาก็พยายามจะเอาวิญญาณนะครับผม ก็หากล่องไปฮะ อ่าแล้วก็เจอตะปูนะครับผม พยายามบอกเพื่อนให้หนีกันนะผมอ่าเพื่อนหยิบวิญญาณแล้ว อ่าพิธีอยู่นี่ครับสวดเลยครับผม สวดได้ อ่าเราเจอเบลนะครับผมหนีสิครับรออะไรอ่ะไปเลยครับผม เอาพี่นะครับเอาติดนิดนึงแล้วก็ตีไปครับผมไป วิ่งไปทาง บ้านชั้นสองนะครับผม ไปเข้าโอ่งเลยครับผม เดี๋ยวผม วิ่งก็แอบครับผมแอบแล้วเลยหนีสิครับ บนเรือมันหนึ่งรอบครับผม อยู่ครับผมไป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  ก็โดนตีอ้อย อ้อย วิ่งฉีกหนีไปนะครับผมแล้วก็เจอเพื่อนนะครับผมเพื่อนก็คอย ปิดประตูให้นะครับผม ไปเอากรอแตกมาครับผม เจอยันแล้วยัดอ่ะไม่โดนนะครับผมแปะไม่ทันนะครับผม แล้วตอนนี้ก็ฉีกไปทางบันไดครับผม วิ่ง วิ่งไปครับผมเจอประตูนะผมใช้ยันไปไม่ทันทันไม่ทันครับผมตอนนี้ เพื่อนนิพาก็พยายามกั้นนะผมถึงโดนตีไปครับผม เดี๋ยวก็จะเอาผมให้ได้นะครับผม วิ่งบนไปครับผมจะรอดไหมครับผม ตรงนี้มีทางรอดอยู่ครับโดดไป ไปฮะ แล้วก็โดดท่ออยู่ผม รอดแบบหวุดหวิดมาก ก็เบลอยู่นะนะผมแล้วก็เจอเอ็มร้อยนะครับผม บอกเพื่อนแบบว่าอยู่ นะครับผม อ่าเบลเบลมันตามแล้วผมผมก็หนีสิรออะไร ฉีกหนีนะผมเบลก็ตามติดตูดมาเลยครับ อ่ามัน เบลก็ไล่ผมอยู่ครับเพื่อนก็อยู่ตรงนู้นนะ บอกเพื่อนให้สวนนะครับผม ลบเอ็นลบไปโดดเอ็มร้อย แล้วก็โดดท่อนะครับผม โดดแล้ว เดินนะอ่ะ โอ้ไม่รอดนะครับผมเดินเมื่อกี้ผมไม่ได้กดวิ่งนะครับผมก็เลยตาย แล้วเบลก็ว้าร์ปนะครับผมเจอเบลอีกคนนะครับผมเหมือนเบลคนสุดท้ายด้วยนะครับ เดี๋ยวกดยันนะครับกดยันแล้วอ้าวไม่ไม่ตะไม่โดนครับผม ก็ทีแล้วผมจะเข้าท่อได้ไหมครับเอาไม่ทันนะผมโดนตีก่อน ถือเอ็มร้อยเข้าไปครับผม ถือเอ็มร้อยแล้วก็กระโดดนะครับผม วิ่งฉีกไปครับ ซ่อนตรงนี้ก่อนซ่อนทันไหมไม่ได้ครับผมมี skill หาคนอยู่ครับแล้วก็โดนตีครับไป แล้วก็ตายนะครับผม สรุปเกมนี้แพ้นะครับผม งั้นผมขอจบเพียงอันเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย